โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวโปร SF เว็บ GIB-CHEAT นะครับผมเว็บเดิมเลยนะครับ อ่ะ ผมจะได้เปิดทีละฟังก์ชันเลยนะ แล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้นะครับ อ่า ผมเปิดเป็นศัตรูนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ยิงกันเองนะด่านนี้ ระยะห่างนะครับ หลอดเลือดนะครับผม แล้วก็เส้นทางนะครับ เส้นทางไม่เปิดดีกว่านะ ล็อกเป้านะครับ แล้วก็ขอบเขตในการล็อกผมเล่นอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม ล็อกตัวนะครับ แล้วก็ปุ่มที่ใช้ล็อกเป็นคลิกขวานะครับ แสดงตัวที่กำลังจะล็อกนะครับ แล้วก็เคจัมผมปรับเป็นสองนะครับ ลดดีดนะครับ ผมปรับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดป้องกันก่อนเผื่อมันโหวตนะครับ อ่ะ ลดดีดใครที่บั๊กนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันบั๊กยังไง อ่ะของผมยังไม่บั๊กนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าตอนบั๊กมันเป็นยังไง เนี่ยทุกคนดูนะ ดูนะ เนี่ย คือเป้าผมเล็งข้างล่างนะ อ่ะเดี๋ยวดูผมเล็งกระถางนะ เนี่ย แต่มันไปขึ้นบนดอกไม้กระถางอ่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าบั๊กนะครับ แล้วมันจะทำให้ยิงศัตรูไม่ตายนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมโดนมันยิงตายละ เดี๋ยวตัดคลิปไปแป๊บหนึ่ง อ่ะ เนี่ยให้ดูนะ เนี่ย เนี่ยบั๊กไหม เนี่ยดู คือเป้าเราอยู่กระถางนะ เนี่ย แต่ แต่กระสุนมันออกตรงดอกไม้ แล้วเนี่ยเวลาเราไปเล็งศัตรูอะ สมมุติว่าเราเล็งหัวแม่งก็เลยขึ้นไปอะ มันก็ไม่โดนนะครับผม โอเค วิธีแก้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าแก้ยังไงนะครับ ขั้นแรกเลยเราปิดรถเดทก่อนนะครับ ปิดให้หมดเลยนะครับ ปิดเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็สับปืนหนึ่งรอบ โอ้โห ไอ้เหี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวสอนใหม่แป๊บนึง รอเกิดก่อน อ่ะ วิธีแก้คือ ปิดรถดีดให้หมดนะครับผม แป๊บนึง เดี๋ยวผมเอา เอ่อ แป๊บนึง เลื่อนเลื่อนก่อน เลื่อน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  ปิดรถดีดก่อนนะครับ ปิดปุ๊บ เราก็สับปืนนะครับ แล้วก็เล็งหนึ่งรอบนะครับ ยิงหนึ่งรอบครับผม แล้วเราก็เปิด แล้วก็ลองยิงอีกที เนี่ย ตรงแล้ว ตรงแล้ว อ่ะ มา เดี๋ยวจะเล่นเนียนๆให้ดู ไอ้ยี่นี่มาแล้วเนี่ย แม่งฆ่าผมนะ แม่งจ้องจะเล่นผม ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเล่นปืนกลว่ะ ต่อตอนนี้มันยังไม่มีใครรู้นะ รอ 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 รอเกิดอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเล่นเนียนๆให้ดูนะครับ ด่านนี้ แต่ห้องต่อไปขอเล่นโหดๆละกันนะครับผม เอามาต่อ สอนแก้ไปแล้วเนาะ สำหรับคนที่เจอบั๊กเมื่อกี้นะ สมมุติยิงกระถางแบบเมื่อกี้ แล้วแม่งขึ้นไปเนี่ย เนี่ย แม่งขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้คือตรงแด่ว เนี่ย ตรงแบบตรงเป๊ะนะครับผม มา เราไปไล่ยิงกันดีกว่านะครับ ตาย โอ้ย โห แม่ง ไม่ ไม่ได้เล็งล็อกหัวไง ถ้าเป็นล็อกหัวตาย แต่ว่าเดี๋ยวมันจะไม่เนียนครับ เราเล่นเนียนๆดีกว่าเนาะ ไม่มีใครรู้ด้วยนะครับ โอเค มา ต่อนะครับ คือถ้า ถ้ามันอยู่ข้างบนแบบเมื่อกี้ เรา เราไม่ควรยิงนะครับ เพราะว่ามันจะไปล็อก มันจะไปล็อกบันไดนะครับ เราล็อกไอ้นี่รอเลย เนี่ย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมปรับขอบเขตให้ใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับ อ่ะ โอเค รอ รอมันลงมานะครับ เพราะว่าถ้าเราแบบเมื่อกี้แบบช็อตเมื่อกี้เห็นปะตายเลย นี่รอมันลงมาดีกว่า เรียบร้อยครับ โอเค ชนะนะครับผม ถ้ามันร้องก็คือแสดงว่ามันจำผมได้ เพราะว่า ไอ ดี เนี้ยเคยเล่นโหดนะครับ เล่นเล่นโหดมากเลยแหละ เล่นเกรียนเลยแหละ ไม่ได้เล่นเนียนครับ ก็คือถ้ามันร้องก็คือว่าผมไม่ใช่ว่าผมเล่นไม่เนียนนะ คือผมเล่นเนียนแต่มันจำผมได้ จากที่เคยเล่นโหดๆไง แล้วมันก็ร้องอะไรเงี้ย เข้าใจไหม เนี่ย อันนี้ยิงไม่ได้ครับ โอ้โห แม่งว่าแล้ว มุมนี้มันไม่ได้เพราะเพราะว่ามันไปล็อกตัวเห็นไหม ถ้าเราปรับล็อกหัวมันก็จะไม่เนียน เพราะฉะนั้นเราปรับล็อกตัวแล้วก็แบบว่าตายตายเกิดเกิดยิงยิงยิงโดนบ้างไม่โดนบ้างอ่ะดีที่สุดแล้วครับ จะได้เนียนๆนะครับ โอเคครับ มาด่านนี้ขอเล่นโหดๆแล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวสอนเล่นโหดๆให้ดูนะครับอ่ายิงแรงอันนี้ไม่เปิดนะครับอ่ายิงทะลุอมตะนะครับ แล้วก็ยิงออโต้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นยังไงยิงออโต้ ก็คือเราเดินไปใช่ไหมเอาเป้าไปชี้พวกมันนะครับ ชี้ชี้อ่ะ มันจะยิงทะลุเฉพาะไม้นะ ถ้าเป็นปูนเงี้ยไม่ทะลุนะครับ เนี่ยตายเห็นไหม ง่ายๆครับผม ผมขอปิดแล้วกันนะครับ อ่ะ เล่นให้ดูแล้วเอ่อยิงออโต้ ไม่ใช่ยิงออโต้ยิงทะลุ ผมขอปิดยิงออโต้แล้วกันนะครับผม เคลียร์เกมจบเดี๋ยวไปเจอกันด่านหน้าแล้วกัน โอเคครับ เมื่อกี้เรายิงเราเล่นเอ่อยิงออโต้ยิงทะลุไปแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้เล่นเอ่อเกิดไวทันทีนะครับ โอเค <coughs> กดเปิดไปนะครับ กด เอฟ สาม ปุ๊บ เป็นไง เกิดเลยนะครับ ง่ายๆนะครับผม นะ เกิดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็เกิดไวแบบตั้งเลือด ก็คือสมมุติว่าเลือดเราเหลือเจ็ดสิบใช่ป่ะ เราโดนลิงยิงเลือดเหลือเจ็ดสิบใช่ป่ะ เราจะมาเกิดแบบเมื่อกี้เห็นไหม มันมาเกิดใหม่เห็นไหม ก็คือพอเลือดเหลือเจ็ดสิบหรือห้าสิบเนี่ย เราปรับเท่าไหร่ก็ได้ พอเราเหลือห้าสิบปุ๊บ มันจะมาเกิดใหม่ทันทีเลยนะครับ เรียบร้อย <coughs> แล้วก็ฟังก์ชันจบเกมทันที อันนี้ผมขอเดี๋ยวยังไม่เล่นแล้วกันนะครับ ส่วนฟังก์ชันปลอมกระสุนนี่มันต้องใช้คู่กับฟังก์ชันนี้ครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะว่าเป็นยังไง โอเค ปรับเป็นกระสุนปืนใหญ่โจรสลัดนะครับ แล้วก็เปิดอันนี้นะครับ แล้วผู้เล่นนะมันจะไปรวมเป็นกระจุกอย่างนี้นะครับ ให้เรากด เอฟ แปด นะครับผม ปุ๊บ มันจะมารวมตรงนี้ให้เรายิงนะครับ เนี่ยตายหมดเลยนะครับ นะครับ เห็นไหม ง่ายๆเลยครับผม easy easy นะครับ เนี่ยเราก็ยิงไปครับ แบบนี้เลยนะครับ ไม่ไม่ยากครับผม ประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่น โอเค ผมขอปิดแล้วกันนะครับ พอละ แล้วก็ฟังก์ชันจบเกมทันทีอ่ะ อี เอ็น ดี นะครับ เดี๋ยวรอเรา รอเรา
Double.
ยิงพวกมันก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมกด E N D นะครับ ที่ปุ่มคีย์บอร์ดนะครับ โอเค กดปุ๊บ เป็นไง เกมจบเลยนะครับ ทีเดียวเท่านั้นนะครับ ทั้งๆที่จริงๆมัน สามสิบ คิวใช่ไหมด่านเนี้ย แต่ผมแค่ สิบหก คิวเอง ผมกด E N D ทีเดียวปุ๊บเกมจบเลยนะครับ เป็นไง โคตรโหดบอกเลย เราก็เอาไปใช้กันเองนะครับ เนี่ย เกมจบสบายๆ ชิวๆนะครับผม เป็นฟังก์ชันที่ป่วนมากๆเลยฟังก์ชันนี้นะครับ เนี่ย ส่วนที่เหลือเนี่ยปลอมชื่อเห็นคนเดียวปลอมช่องแชท อ่า double up เนี่ย แล้วก็พวกคูณ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเขาวงเล็บเสียงแบนด้วยนะ แล้วก็เกิดไวตั้งเรื่องที่สอนไปแล้วนะครับ ไอ้ฟังก์ชันที่แบบเล่นยากๆที่แบบว่าคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจผมจะสอนนะครับ ส่วนฟังก์ชันที่มันเล่นง่ายๆ อย่างเช่น กระโดดสูงเนี่ย อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับ ปลอมกระสุนปืนอันนี้มันมันต้องใช้คู่อันนี้ผมก็ต้องบอกใช่ไหมล่ะ อมตะยิง auto <coughs> ยิงแรงเฉพาะปืนกลอันนี้คนรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ <coughs> ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ทัก Discord มาได้เลยนะครับ หรือมีปัญหาตรงไหนก็ทักทัก Discord หาแอดมินได้เลยนะครับผม ส่วนตัวโปรแกรมก็มีโปรโปรมีเอ่อกันแบนอยู่แล้วนะครับ ผมอาจจะลิ้นพันหน่อยนะ เพราะว่ามันตีสี่แล้ว ยังไม่ได้นอนเลย โอเคครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ GIB-CHEAT นะครับ <coughs> โอเคไปแล้ว